สวัสดีคนวันพุธค่ะ พบกับส้มมะพยากรณ์วันพุธดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคม หกแปด สัปดาห์นี้ดวงจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งหัวใจ ช่วยกันทำมาหากินค่ะ อ่ะ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ ราชาดาบ สัญลักษณ์ของไพ่ดาบ โดยเฉพาะราชาดาบและหนึ่งดาบเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ สำเร็จยังไงก็ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ มงกุฎชัยชนะสำเร็จได้อย่างที่หวังตั้งใจ ลาภ ยศ สรรเสริญ อำนาจตำแหน่ง ส่วนใหญ่ไพ่พระราชาดาบเนี่ยจะเหมาะกับอาชีพที่เป็น เจ้าของกิจการ นักธุรกิจ นักการเมือง นักกฎหมาย ข้าราชการ ใครจะสมัครการเมืองท้องถิ่น ใครกำลังจะสอบกฎหมาย อะไรที่เป็นข้าราชการ นักวิชาการ เกี่ยวกับยศตำแหน่ง ใครขอตำแหน่งทางวิชาการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำเร็จได้ด้วยตัวเอง ขีดเส้นใต้เลยนะว่าด้วยตัวเอง ในมือถือดาบ ดาบคือ อาวุธ สติปัญญา ความรู้ความสามารถ การฝ่าฟันปัญหา การฝ่าฟันอุปสรรค ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็สร้างเนื้อสร้างตัว ล้มลุกคลุกคลานมาจนวันนี้ยืนได้ ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะเตือนในเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเป็นพนักงานประจำ หรือจะเป็นข้าราชการมียศมีตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ อย่าตรงจนเกินไป อย่าเจ้ายศเจ้าอย่าง เข้าใจใช่ไหมตรงเกินไปไม่ดี คนจะเกลียด คนจะหมั่นไส้ เราเป็นคนตรงๆ แต่บางครั้งคนที่มันไม่ชอบเรามันรอแทงข้างหลังเราอยู่ อย่ารักศักดิ์ศรี อย่าอีโก้สูง รักศักดิ์ศรีได้ แต่ไม่ใช่ว่าสุดจัด ไม่ง้อคน ไม่แคร์ใครตายดีกว่า ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าไพ่แบบนี้ อ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง อย่าหยิ่งเกินไป แล้วบางครั้งอ่ะ ถ้าผู้ใหญ่เขาเมตตาเขาเอ็นดูอ่ะ จะได้ไม่ต้องสู้อยู่คนเดียวให้เหนื่อย ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจ ถ้าเขาชอบเรา เขารักเรา เขาเอ็นดูเรา เขาเห็นศักยภาพเรา เขาอยากหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็แค่ยกมือไหว้ขอบคุณน้อมรับ น้อมรับโอกาส น้อมรับความช่วยเหลือ มันจะดูน่ารัก มันจะดูอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้คือสิ่งที่คนวันพุธควรปฏิบัติ เรื่องเงิน จริงๆดีนะ แต่บางทีอ่ะถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ ยื่นกู้ไม่ผ่านสักที ง้อเจ้าหน้าที่ คุยกับเจ้าหน้าที่ เข้าหาเจ้าหน้าที่ โอ้ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ปากมันจะพาอดตาย คนวันพุธเชื่ออาจารย์เถอะจริงๆ บางครั้งอะรอแล้วรออีกไม่ได้สักทีไม่สำเร็จสักทีเนี่ย เข้าหาคนเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาเจ้าหน้าที่แล้วคุณจะได้จะสำเร็จการลงทุนช่วงนี้มีความเสี่ยงถ้าเป็นเงินร้อนอย่าเด็ดขาดเพราะไม่ได้บอกว่าเจ๊งนะแต่มันหมายถึงว่ากว่าจะได้ทุนคืนกว่าจะถอนทุนคืนนานเพราะฉะนั้นอะไรที่มันต้องใช้เวลาในการงอกเงยของเงินหรือการเติบโตกว่าจะได้ทุนคืนกว่าจะได้กำไรเบรกยั้งไปก่อนแล้วช่วงนี้ระวังของมีค่า ตกหล่น สูญหายเก็บดีๆกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังค์แล้วช่วงนี้รออะไรอยู่อย่างที่บอกมันมีโอกาสจะได้แต่อาจจะต้องมีตัวช่วย ถ้าเป็นเคล็ดลับสำหรับคนวันพุธในสัปดาห์นี้ให้ไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโชคลาภได้ไหมพอได้อยู่บ้างเลขเด็ดเลขมงคลหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หรืออะไรเก่าๆอะไรเดิมๆนะใจเย็นๆช่วงนี้ผู้ใหญ่ท่านพร้อมที่จะช่วยแต่เราเองเนี่ยแหละต้องก้มหัวให้คนอื่นด้วยชีวิตมันถึงจะดีรวมไปถึง เรื่องของความรัก จริงๆอ่ะก่อนจะพูดถึงเรื่องของความรักอ่ะ ไหนๆคนวันพุธจะขึ้นมามีอำนาจอาจารย์ก็พูดตรงๆนะเธอจะมีอำนาจอย่างเดียวไม่ได้เธอต้องมีบารมีนี่อาจารย์ถึงบอกไงทำไมถึงเข้าหาคนให้เป็นต้องรู้จักเข้าหาคนสร้างลูกน้องสร้างบริวารสร้างฐานแฟนคลับอำนาจอย่างเดียวไม่ยั่งยืนนะย้ำความรักไพ่แบบนี้มันหยิ่งมันจองหองมันง้อคนไม่เป็นอะไรไม่รู้แก รักกันทะเลาะกันด่ากันประชดประชันกันทำร้ายจิตใจกันแต่แกขอโทษกันไม่เป็นใครง้อก่อนเสียศักดิ์ศรีใครขอโทษก่อนเสียศักดิ์ศรีความคิดแบบนี้แกอยู่คนเดียวไปเลยแกไม่ต้องมีใครหรือถ้าแกมีแฟนที่ลักษณะนิสัยแบบนี้แกเลิกกับมันไปเลยค่ะเพราะ กลัวเสียฟอร์มกลัวเสียศักดิ์ศรีพูดขอโทษไม่เป็นบอกรักไม่เป็นบอกคิดถึงไม่เป็นแกเลิกกับมันไปเลยค่ะแต่ถ้าแกเป็นคนแบบนั้นเองอาจารย์ว่าแกควรจะปรับนะเพราะไม่งั้นอยู่กันไม่มีความสุขจำคำแม่ไว้นะลูกคนวันพุธความรักไม่ใช่การเอาชนะวงเล็บด้วยทิฏฐิหรืออคติโง่ๆแต่จงเอาชนะใจกันด้วยการทำความดีต่อกันและกันเนาะส่วนคนที่โสดคนโสดอาจจะได้เจอคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าอาจจะเป็นคนมียศมีตำแหน่งมีการศึกษามีหน้าที่การงานที่ดีอาจจะดูตึงๆนิดนึงและดูเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วว่าคนประเภทนี้รักใครรักจริงคนวันพุธช่วงนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาส่วนเรื่องของการเสริมดวงจริงๆอาจารย์จะบอกนะว่า ไพ่การเงินแบบนี้ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจารย์ก็ต้องเตือนตรงๆเนาะเพราะว่าเจ็ดเหรียญนี่มันได้แต่รอคอยอะเนาะอ่ะไม่ต้องรอคอยโชคลาภหรอกสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วชอบแล้วถูกใจอยากได้อยากมีบุญสัมพันธ์อธิษฐานเลยถ้ารวยถ้าได้เงินแล้วจะมาบูชาอธิษฐานเลยค่ะพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายชุดนี้สอง ร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่เกาะบวกเพิ่ม ยี่สิบห้า บาท แคปหน้าจอแล้วทักมาที่เพจ Facebook เน้นเสริมดวงการเงินโชคลาภนะคะ แล้วใครช่วงนี้มีอุปสรรคก็สามารถบูชาติดตัวได้หรือจะเอาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักก็ได้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ย้ำว่าไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แคปหน้าจอค่ะ เสริมดวงช่วงนี้ ที่ดินซื้อที่ดินถวายวัด ถมที่ถมทาง สร้างห้องสุขา อะไรที่เกี่ยวกับความหนักแน่นช่วงเนี้ยดี แล้วใครจะเสริมด้วยการไปขอพรท้าวเวสสุวรรณก็ได้ สุขภาพช่วงนี้ระวังธาตุลม ภายในร่างกายท้องอืดท้องเฟ้อเลือดลมไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับลมภายในร่างกาย อาจจะมีคิดเยอะคิดมากบ้างเล็กน้อย ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท สิบโมงถึง สองทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ